โรงเรียนบ้านฮีได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีเนื้อที่ สี่ไร่สองงาน สี่สิบแปด ตารางวา มีอาคารเรียนสองหลัง อาคารประกอบหนึ่งหลัง จำนวนห้องเรียน แปด ห้อง โรงเรียนบ้านฮี ตั้งอยู่ที่บ้านฮี หมู่ สาม ตำบลคำเจริญ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง มีเขตพื้นที่บริการคือ บ้านฮีหมู่ สอง และหมู่ สาม ตำบลคำเจริญ ปัจจุบันมีนายจิรศักดิ์ ภารเวช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฮี โรงเรียนบ้านฮี เปิดทำการเรียนการสอน ในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน สิบ คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน หก คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่ง คน วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี มีคุณภาพตามมาตรฐาน ชุมชนร่วมประสาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาลก้าวทันอาเซียน พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรม และมีการประเมินผลการเรียนที่หลากหลายตามสภาพจริง จัดกิจกรรมเสริมตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด สาม พัฒนาครูตามมาตรฐานสู่ความเป็นครูมืออาชีพ สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพทางร่างกายจิตใจที่แข็งแรง สมบูรณ์ หก นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเป็นคนดี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเพื่อให้มีความพร้อมเข้าสู่อาเซียน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีความพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ปรัชญาของโรงเรียน ณัฐิปัญญา สมาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี คติพจน์โรงเรียน ผู้เรียนมีความรู้ ครูมีความสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน ประหยัด อดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีเหลือง สีขาวหมายถึง สมบูรณ์แบบ ยุติธรรม ความสำเร็จ สีเหลืองหมายถึง ความสุข มองโลกในแง่ดี ความร่วมมือ อักษรย่อ บหโรงเรียนบ้านฮีมีความพร้อม ในการจัดการเรียน การสอน ตามนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหาร มีการจัดประชุมวางแผนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งมอบหมายการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงาน ให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ มีประกาศการกำหนดค่าเป้าหมาย การพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอง ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณ สภาพภูมิทัศน์ โรงเรียนอย่างร่มรื่น อาคารเรียนเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในทรัพย์สินของทางราชการ มีการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย โรงเรียนบ้านฮีเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการเรียน การสอน มีการจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้เรียน ห้องธุรการ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม มีระบบน้ำประปาอุปโภคบริโภคที่เหมาะสม โรงเรียนมีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดระดมทุนในการสร้าง สำนักงานอำนวยการและธุรการ สาม ด้านครูผู้สอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์เรียบร้อย มีแผนการจัดประสบการณ์ มีการจัดทำตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามตารางการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน และครูมีการสร้างสื่อและนวัตกรรม ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ ด้านผู้เรียน นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียน ถุงเท้า รองเท้า ที่เหมาะสมตามระเบียบของทางโรงเรียน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย นักเรียนได้รับอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียนหนังสือเรียน ครบทุกคน นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี พร้อมที่จะเรียนรู้ ด้านนโยบายและจุดเน้น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ห้าจุดสอง โรงเรียนบ้านฮีมีกิจกรรมการเรียนการสอนวิชา ประวัติศาสตร์หน้าที่ พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ห้าจุดสาม โรงเรียนบ้านฮีมีโครงการส่งเสริมการศึกษาพัฒนาประชาธิปไตย ห้าจุดสี่ โรงเรียนบ้านฮีมีการจัดการศึกษาปฐมวัยได้อย่างมีคุณภาพ ห้าจุดห้า โรงเรียนบ้านฮีมีแผนงานโครงการในการยกระดับ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต เจ็ด ห้าจุดหก โรงเรียนบ้านฮีมีแผนเผชิญเหตุ และซักซ้อมตามแผนด้านความปลอดภัย ตามนโยบายอย่างเคร่งครัด